โรงเรียนบ้านเปล็ด ตั้งอยู่ที่ตำบลขนอม อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 111 คน คณะคุณครูจำนวน 10 ท่าน บริหารงานโดย นายวิชาญจินพล ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านเปล็ดได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด-19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถทำการเรียนการสอนตามปกติแบบออนไซต์ได้ ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู โรงเรียนบ้านเปล็ด ได้มองเห็นความสำคัญของการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองตลอดเวลา ตามพันธกิจของโรงเรียนที่กำหนดไว้ว่า 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพตามทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. พัฒนากระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. สร้างความเท่าเทียมในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายโลกเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน 4. ยกระดับครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นครูมืออาชีพ 5. พัฒนาระบบบริหารจัดการแบบบูรณาการ และประสานให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ 25.22 ของนักเรียนทั้งหมด จัดการเรียนการสอนแบบ on demand คิดเป็นร้อยละ 3.5.13 ของนักเรียนทั้งหมด และจัดการเรียนการสอนแบบ on hand คิดเป็นร้อยละ 97.29 ของนักเรียนทั้งหมด โดยการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ จะสอนด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom โดยจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญญาพร อนบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เลขที่ 1 วันนี้จะมาอ่านคำในวิชาภาษาไทยบทที่ 2 เรื่องมาตราแม่กอกาค่ะ หัวหน้า ท่าเรือ เผื่อแผ่ แม่น้ำ ตำหนิ วิเคราะห์ เสนาะ เพราะว่า กาเหว่า เกาหลี กรีฑา น่ากลัว หัวเข่า เต่าทะเล เจดีย์ ปีใหม่ ไฟไหม้ ไกวเปล เถลไถล ไหว้ครู กะละแม
การจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand จะจัดการเรียนการสอนผ่าน LINE Facebook YouTube Google Form และแอปพลิเคชันอื่น ๆ โดยการจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา และการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand จะใช้ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยครูผู้สอนจะเตรียมเนื้อหา แบบฝึกหัด เอกสารใบงานให้กับนักเรียนได้นำกลับไปทำที่บ้าน โดยโรงเรียนมีการวัดและประเมินผลจากใบงาน ผลงาน ชิ้นงาน และการสัมภาษณ์นักเรียนจากโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น Messenger Line Google Form และอื่น ๆ ปัญหาและอุปสรรคที่พบ 1. บางเนื้อหาในใบงานมีความยากจนผู้ปกครองไม่สามารถแนะนำบุตรหลานได้ โดยเฉพาะนักเรียนที่อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย และผู้ปกครองที่ไม่มีความรู้ 2. นักเรียนบางส่วนมารับและส่งใบงานไม่ตรงเวลา ส่งผลให้ทำใบงานไม่ทัน และมีงานค้างส่งเยอะมาก 3. นักเรียนทำงานไม่เสร็จตามกำหนด ผู้ปกครองไม่มีการติดตามการทำงานของบุตรหลาน 4. นักเรียนไม่มีความรอบคอบ ทำงานไม่เรียบร้อย ทำงานผิดพลาด ต้องแก้ไขอยู่บ่อยครั้ง 5. นักเรียนบางส่วนไม่มีเครื่องมือสื่อสาร จึงไม่สามารถติดต่อได้ แนวทางการดูแลแก้ไข ครูผู้สอนจะส่งลิงก์เนื้อหาให้กับนักเรียน ได้ศึกษาเพิ่มเติม และให้คำแนะนำทาง Messenger Line และช่องทางการติดต่อสื่อสารอื่น 2. ติดต่อประสานกับผู้ปกครองของนักเรียนโดยตรง เพื่อให้นักเรียนมารับและส่งใบงานให้ตรงเวลา 3. ครูจะติดต่อกับนักเรียนเพื่อให้ความช่วยเหลือ หรือไปเยี่ยมบ้านนักเรียน และ 4. ครูติดตามให้นักเรียนมาแก้ไขงานและปรับปรุงงาน ในการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด-19 นักเรียนได้รับการดูแลและช่วยเหลือจากผู้ปกครองในทุกด้าน ทั้งด้านอุปกรณ์ วัสดุ อุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้ในการศึกษา ค้นคว้า ตลอดจนได้รับการดูแลจากผู้ปกครองในการเข้าเรียน ทำใบงาน ทำชิ้นงานของนักเรียน